ดีค่ะวันนี้เจนพาทุกคนมาเล่วัวป่าที่นี่กันนะคะ น้องวัวป่า น้องวัวป่า <laughs> เลมีพุ่มพุ่มหน้ามากัน แต่ตอนนี้บรรยาบรรยากาศครึมๆนะคะ ครึมๆฝนลง นิดๆค่ะ กลางวิวท้อง เต็มไปด้วยน้องวัวป่านะคะ ฝูงใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆตัวนั้นตัวสีแดง มีเขายาว เป็นคลิปต่อจากย่างบาร์บีคิวซะแล้วค่ะเมื่อกี้เจนก็เลยพาชมวิวต่อนะคะ ชมวิวเลวัวป่า ไม่รู้น้องอีก็ไม่ น้องอีกวิดเลย ไล่ตัวมากเลยค่ะ บรรยากาศดีกันค่ะแถวนี้ ธรรมชาติท้องทุ่ง ไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะแถวนี้ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มลงดอก เมื่อกี้มีแดดนะคะพอสักพักนึงฝนลงดอก ทุ่งกว้าง ลมเย็นรุยๆนะคะลมพัดนิดๆแล้ววัวเข้ายาวมากเลยค่ะ ไม่กล้าเดินไปใกล้ใกล้ๆมันค่ะดูมันดี ยิกอ่ะ เข้ามันน่ากลัวดี นี่ค่ะ แปลกมากเลยค่ะวัวนี้ ผมมันรกข้างหน้าแล้วก็มีเข้าเข้าควิดออกข้างนอก ไม่รู้ก็เขาเหยียบกับวัวได้แต่เจนเดียวกับวัวป่า ข้างล่างที่เปิดเน้นข้าวๆที่เป็นทงข้าวๆเป็นจุดๆนั่นก็คือแกนะคะเพื่อนๆ แถวๆนี้มีทั้งแกมีทั้งวัวค่ะ ตัวนี้เป็นแม่วัวนะคะเพื่อนๆเพิ่งกอดลูกค่ะ ลูกอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ทำไมเจนรู้ว่ามันเพิ่งคลอดลูกเพราะว่านุ่มเพื่อนๆเลย นุ่มมันเป็นเต้าคือมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ จะเป็นเต้าแบบ เป็นละเอียดมากเลยค่ะที่เป็นหัวนมเพื่อนๆเลย ซูมเข้าไปนะคะนั่นคือเต้านมนะคะ บ้านเราเจนไม่แน่ใจว่ามันมีกี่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 เตาแต่นี่ตั้งสี่สี่ห้าเตาเลยค่ะ นั่นแม่วัวค่ะผมมันน่ากลัวมากเลยอะ ไม่กล้าเข้าไปแค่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 ซูมพอ นี่ค่ะบริเวณใกล้ๆกับบัวนะคะมีหนองน้ำแบบนี้กันค่ะคล้ายๆกับในหน้าบ้านเราอะค่ะเพื่อนๆ วิสาบ้านเราเป็นหนองมันนี้ทำไมเจนเด็กๆนี่ลุกคลักเต็มเลยนะคะแบบนี้ ปูนาก็เต็มค่ะแบบนี้ อันนี้น้ำมันมาจากน้ำฝนนะคะฝนตกแล้วก็ขึ้นอยู่ในหนองเนี่ยค่ะวัวก็จะใช้น้ำวัวที่เห็นเมื่อกี้ค่ะเขาจะเอาน้ำในหนองแบบเนี้ยค่ะดื่ม เขาจะมากินน้ำนี่ค่ะ แต่วันนี้อากาศมันเย็นนะคะ ฝนตกนิดๆวังเวงวังเวงน้อยๆค่ะ ทุ่งกว้าง สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดี ฝั่งนู้นมีคนเล่นกบค่ะคือมันไม่ใช่สนามกบนะคะแต่ว่า เขาเอากบมาตีคนเดียวอะค่ะคล้ายๆกับ มาอวดลูกเล่นๆมาเนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วนั้น ฝรั่งแถวๆเนี้ย <laughs> ฝรั่งนี่มันมากับเจนเมื่อกี้ คนขับรถ เสียงแกค่ะเพื่อนๆที่ร้องแง่แง่แง่กัน แกฝั่งนู้นก็เต็มไปหมด แต่แกฝั่งนู้นก็เป็นฟาร์มนะคะคล้ายๆกับ มันเป็นที่ของ ชาวนาค่ะเขาจะ ปล่อยแกไว้ในที่เขาค่ะ เป็นฟาร์มคล้ายๆฟาร์มแกนะคะ เยอะมากเลยค่ะฝั่งนู้น คิดถึงบ้านนะเพื่อนๆ บรรยากาศ ลมพัดวิวๆแบบนี้มีเมฆครึ้มค่ะ วัวนี่คุ้นมากเลยค่ะ คุ้นแต่ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ เป็นวัวที่วันก่อนที่เจนมาถ่ายแล้วค่ะรอบนึง บรรยากาศดีแต่ตอนนี้มันเป็นบรรยากาศธรรมชาตินอกท้องห่างไกลผู้คนเจนก็เลยชอบมาบ่อยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเจน จบคลิปกันชมวัวป่าไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆก็เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ